ชีวิตกับความหวังเนี่ยเป็นของคู่กันนะครับ ถึงแม้เราจะมีลมหายใจ เราจะมีชีวิตอยู่พร้อมการศึกษาดี มีฐานะการงานความเป็นอยู่ที่ดี แต่ถ้าหัวใจของเราเนี่ยหมดสิ้นหวัง เป็นคนที่สิ้นหวังเนี่ยสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่รอบๆตัวเป็นวัตถุสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่อาจที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีชีวิตชีวาได้ เพราะอะไรครับ เพราะต้นกำเนิดของชีวิตเราตายเสียละ นั่นคือชีวิตเนี่ยเริ่มต้นออกมาจากใจ ถ้าใจของเราสิ้นหวัง ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะหมดหวังเลยทีเดียวนะครับ นำเสนอเรื่องราวจากหนังสือชนะนะครับของท่านอาจารย์วีรชัยโกแวร์วันนี้ ให้คุณได้ฟังตอนที่7นะครับตอนที่7ในหัวข้อที่บอกว่าหวังเสมอนะครับ เราต่างก็ทราบดีว่าชีวิตคนยุคโลกาภิวัตน์นี้มีทั้งความยุ่ง แล้วก็ความยากในการดำเนินชีวิตแล้วก็การทำมาหาเลี้ยงชีพเป็นอย่างมากทีเดียว เราต้องการความ อดกลั้นและก็ความอดทนเพื่อที่จะให้ในแต่ละวันผ่านไปด้วยดีคงจะไม่ง่ายนักถ้าหากว่าจะแสวงหาอะไรบางอย่างที่สามารถจะลงจิตใจของคนให้มีความมุ่งมานะในการทำงานโดยไม่รู้สึกเบื่อหน่ายต่อการดำรงชีวิตอยู่ ความอดทนและก็ความอดกลั้นต่อความยากลำบากในระยะยาวนั้นเกือบเป็นไปไม่ได้ หากไม่มีความหวังใจฉะนั้น การสูญเสียความหวังจึงเท่ากับสูญเสียพลังในการต่อสู้ซึ่งจะผลักดันให้ชีวิตของบุคคลนั้นเนี่ยเข้าสู่มุมมืดแห่งความท้อแท้และก็ความสิ้นหวัง คุณผู้ฟังครับความหวังเนี่ยมีอยู่2มิติด้วยกัน ความหวังมีอยู่2มิติด้วยกันมิติที่1ก็คือ objective นะครับหมายถึง เรามีที่คาดหวังในบางคนในผลงานหรือว่าในบางสิ่งบางอย่าง แต่อีกมิติหนึ่งเป็น subjective นะครับหมายถึงจิตใจที่มีความรู้สึกในทางบวกนะครับความรู้สึกในแง่ดีซึ่งมาจากห้วงลึกของหัวใจว่าเป็นไปได้เปลี่ยนได้ไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นอย่างไรก็ตาม ความหวังเนี่ยเปรียบเสมือนสมอเรือที่ยึดเราไว้ไม่ให้ชีวิตของเราเนี่ยต้องแกว่งไปมาทำให้เราเกิดความรู้สึกมั่นคง พระเจ้าเป็นองค์แห่งความหวังนะครับฉะนั้นผู้ที่มีพระเจ้าอยู่ในจิตใจเนี่ยนะครับอยู่ในชีวิตเนี่ยชีวิตของเขาก็จะเปี่ยมล้นไปด้วยความหวังตลอดเวลา คุณผู้ฟังครับ สิ่งของในโลกนี้ที่เราหวังเนี่ยนะครับ ที่เรามองเห็นเนี่ย พระคัมภีร์ถ้อยคำของพระเจ้าได้กล่าวว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ไม่มีความมั่นคง ไม่มีความแน่นอนเพราะสิ่งที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเนี่ยสิ่งเหล่านั้นก็ต้องเสื่อมสูญไป มีเกิดขึ้นก็ต้องมีดับไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราสามารถหวังได้ตลอดชีวิตของเราทั้งโลกนี้และโลกหน้าและก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่วันนี้วันนี้แล้วก็สืบไปเป็นนิจถ้าเราหวังใจฝากชีวิต ความหวังของเราไว้กับพระเจ้าเราจะเป็นคนที่ไม่มี ความสิ้นหวังแต่เราจะมีหวังตลอดเวลา แม้ว่าชีวิตของเราจะพบกับความยากลำบากแม้ชีวิตของเราอาจจะต้องผิดพลาดล้มเหลวในหน้าที่การงาน แต่ เราก็ยังหวัง ยังมีความหวังอยู่ในพระเจ้า แล้วถ้าเรายังมีความหวังนั่นหมายความว่าเส้นทางจะขรุขระแค่ไหนก็ตามเราก็พร้อมที่จะดำเนินชีวิตเราก็พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปเพราะพระเจ้าเป็นมิตรสหายเลิศในชีวิตของเราแล้วก็เป็นความหวังในชีวิตของเรานะครับก็ขอฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อคุณผู้ฟังทุกท่านจะดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความหวังหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้า
มีสหายเลิศคือพระเย ซู ผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มีอะไรรบกวนให้โศกเศร้า จง รีบเร่งนำมาเข้าเฝ้า เหตุไฉนเราลืมพระเจ้าบ่อย ใจ เป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุ เพราะการไหว้วอนเราได้ท้อถอย ไม่ ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดช